เดี๋ยวความเมตตามันครอบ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 ไปหมด จะหลบไปในป่าแต่เขาจะหลบไปไงมันก็เหมือนเก่ามันนั่นแหละลูก เพราะว่าบารมีสร้างมาอย่างนี้ นี่แหละเกิดมามันก็ทุกข์อย่างนี้แหละ แต่นี้ไปไหนล่ะ นี่ไปไหนก็เจอมนุษย์เท่าเก่ามันนั่น ชาติเกิดเป็นทุกข์ชาติปีทุกขาหนึ่ง อยู่มันก็เป็นทุกข์เท่าเก่ามันนั่นลูกนั่น นั้นปฏิบัติยังไงเพื่อจะทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลหลุดพ้นจากความทุกข์ นี่เราพอแล้วนี่ เรายุติแล้วนี่เราไม่ไปยุ่งแล้วนี่ มันไม่สนใจแล้ว นี่บอกว่าเราต้องการนั้นเราต้องการนี่เนี่ยเราไม่ไปยุ่งนะที่พูดนี่ แต่นี้หน้าที่นะลูกนะ ใช้คำว่าสงเคราะห์โลกลูกเข้าใจไหม นี่นะใช้คำว่าสงเคราะห์โลก ลูกต้องเข้าใจตัวนี้ ไม่ใช่ว่าคำว่าสงเคราะห์โลกนี่จะอยู่เงียบๆตามป่าตามเขาอันนั้นมันสงเคราะห์ตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง หลวงปู่สงเคราะห์ตัวเองมาแล้วทำเพื่อตัวเองมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ จิตของตัวเองพร้อมแล้วสมบูรณ์แล้ว เหมือนทั้งโลก สร้างบ้านสร้างทรัพย์สมบัติไปแล้วตอนนี้ก็ใช้ทรัพย์สมบัติให้เป็นประโยชน์ที่ ก็เงินในฝากธนาคารเต็มแล้วจะเอาไว้ทำไม ก็ออกใช้ที่นี่คือทางโลกไง ผู้ที่มีธรรมของใจเป็นอย่างนี้เหมือนบินิกาเศรษฐีอย่างนั้น ก็เงินทองมีแล้วก็สร้างวัดวาอารามดิ ดูแล สมณะชีพราหมณ์ดิ อุปถาครูบาอาจารย์ที่นั่น ก็เงินเยอะแล้วเนี่ย ก็สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเศรษฐีแล้วนี่นั่น อันนั้นเศรษฐีทางโลกอันนี้เศรษฐีทางธรรมแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเนี่ย แล้วก็พอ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 แล้วนี่ ไม่อดไม่อยากแล้วนี่หมายถึงธรรม ที่เราแสวงหามาตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่อายุสิบเก้าปี ถึงอายุสี่สิบปีก็สมควรแล้วนี่ นั่นการแสวงหาทางโลกการแสวงหาทางธรรม เนี่ยตั้งใจในการแสวงหา ขยันหมั่นเพียรแล้วมันก็ได้สมปรารถนานั่นแหละ ยกเว้นขี้เกียจขี้คร้านไม่ว่าทางโลกได้ทางธรรม นี่แสวงหาทางโลกเอาที่ลูก ต้องการเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีก็ทำเอา จะหลวงปู่แสวงหาทางธรรมเพื่อมรรคเพื่อผลน่ะ ก็ต้องการเป็นพระอรหันต์นั่นมันก็ทำเอา ต้องตัดญาติขาดมิตร ไรญาติขาดมิตรตามป่าตามเขา ที่ไหนก็คือญาตินะถ้าจะพูดถึงตามธรรมตามวินัย แม้ไม่ได้เกิดร่วมท้องอุทรเดียวกันหรือว่ารู้จักกันในวงศาคณาญาติแต่ว่าก็เราก็คือญาติกัน มันก็จบตรงนั้น เราก็ทำเพื่อตัวเองนี่ อะไรมันตัวยึดมั่นถือมั่นเราก็ตัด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 ออกไปที่ นั่นตัวยึดมั่นถือมั่นมีอะไรบ้าง เราตัดได้แล้วนี่จะว่าไง ไม่มีคำว่ายึดมั่นถือมั่น ไม่มีคำว่า นั่นคือของกูอันนี้คือของข้า วัดของข้าพเจ้า ศาลาของข้าพเจ้า โบสถ์ของข้าพเจ้าที่พักที่อาศัยของข้าพเจ้า ทำให้คนมากราบมาไหว้ไม่ได้มีแล้วนี่ นั่นแหละ และความยึดมั่นถือมั่นไม่มีจะเอาอะไรอีกล่ะ มันก็ยุติว่ายุติ นิพพานก็ไม่แปลอรหันต์ก็ไม่เป็น มันก็ยุติดิ ไม่มีคำว่าสมมุติมาใช้นะมันก็จบตรงนั้นนะ นั่นทรัพย์ อริยทรัพย์เกิด อริยทรัพย์เกิดมันไม่เหมือนกับ ทรัพย์สมบัติทางโลกนะลูกนะ อริยทรัพย์ก็คือไม่มีอะไร ทรัพย์สมบัติทางโลกต้องมี ต้องขวนขวาย มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินต่างๆนานานี่ก็คือทรัพย์สมบัติ ทางโลกแต่อริยทรัพย์ของพระพุทธเจ้าจากโสดาขึ้นไปจนถึงอรหันต์นั้นเป็นทรัพย์สมบัติ ที่ขนออกขนออก เมื่อขนหมดเชื้อเมื่อไหร่ ไม่มีอะไรติดค้างในจิตในใจอีกเรียกว่าอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ ที่เหนือทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพย์และเป็นหยาบ จึงเรียกว่าอริยทรัพย์ อย่างนั้นเขาเรียกอริยทรัพย์ไม่ได้ อริยทรัพย์คือทรัพย์สมบัติของพระอริยะ ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จนถึงจิตอรหันต์นั่นแหละ จนถึงพระอรหันต์นั่นแหละอริยทรัพย์ โสดาบันออกได้แค่นี้ สกิทาคาขนออกไปได้แค่นี้อนาคาขนได้แค่นี้อรหันต์ขนออกไปได้หมด นั่นแหละ ทรัพย์สมบัติของพระอริยะ เป็นทรัพย์สมบัติที่แตะต้องไม่ได้ เป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองนี่เรียกว่าอริยทรัพย์ มองไม่เห็น รู้เฉพาะตน นั่นเรียกว่าอริยทรัพย์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่พอพาลูกทำก็ว่าเราไม่กิเลสอีก โอ้ดูทิฏฐิมานะของของของมนุษย์นี่ ไม่ทราบเลยว่าตัวเองมีกิเลสไม่ทราบเลยว่าความคิดของตัวเองเป็นอะไร ถูกหมดนะ ดูแลตัวเองยังไม่ได้ ทิฏฐิมานะก็เพิ่มพูนพอกพูนเพิ่มพูนพอกพูน นั่นก็เป็นทรัพย์สมบัติของกิเลสทรัพย์สมบัติของพวกพญามาร ก็ต่อไปต่อไปต่อภพต่อชาติต่อไปนั่น มันก็ได้แค่นั้นดูนะ การฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อความคิดของตัวเอง เชื่อธรรมเชื่อวินัยนี่เชื่อพระพุทธเจ้านั่นนั่นแหละ ทางที่เดินที่ถูกต้องดีงามเมื่อเข้าสู่วัดวาอาราม เข้าหาครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เดี๋ยวนี้